คุณจะขายดีแน่ๆครับถ้าคุณรู้หลักการข้อนี้ หลักการข้อที่โค้ชบีกำลังจะพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือหลักการของการขายด้วยอารมณ์ครับหลายคนขายของนะครับถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์นำเหตุผลคุณจะขายดีกว่าใช้เหตุผลนำอารมณ์ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาคุณไปดูบ้านตัวอย่างครับบ้านหลังหนึ่งราคาแปดล้านเก้าล้านปกติแล้วคนไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกครับแต่เขาสามารถขายให้คุณได้ครับเพราะเขาบิ้วอารมณ์คุณครับเขาใช้อารมณ์นำเหตุผลครับเวลาคุณไปดูบ้านตัวอย่างเขาจะตกแต่งบ้านตัวอย่างคุณสวยงามเลยเขาจะตกแต่งห้องลูกชายห้องลูกสาวห้องกินข้าวแล้วเข้าไปดูแล้วเราก็จะเคลิ้มครับแล้วเราก็จะจินตนาการเห็นไหมครับว่าเขาจะกระตุ้นอารมณ์คุณหรือพูดง่ายๆคือกระตุ้นสมองส่วนคิดน้อยของคุณเนี่ยให้ออกมาทำงานเยอะๆเขาจะไม่กระตุ้นสมองส่วนคิดเยอะครับเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามครับที่สมองส่วนคิดเยอะทำงานนะครับผมเขาจะปิดการขายคุณได้ยากขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณไปดูมอเตอร์โชว์ไปดูรถทำไมต้องมีพริตตี้สาวๆสวยๆทำไมต้องโชว์ option เหนือๆในรถทำไมต้องทำรถให้มันมันเงาทำให้มันดูดึงดูดเพราะเขากำลังกระตุ้นอารมณ์ส่วนคิดน้อยของคุณให้มันออกมาทำงานเยอะๆให้คุณตัดสินใจจองเลยให้คุณคิดน้อยๆคุณจะได้ตัดสินใจง่ายๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้าคุณกลับไปบ้านแล้วคุณกลับไปใช้เหตุผลพินิจพิจารณานะครับผมไอ้สมองส่วนคิดน้อยเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงและไอ้สมองส่วนคิดเยอะของคุณมันจะเริ่มกลับมาทำงานครับคุณจะเริ่มแล้วครับว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เราจะเปรียบเทียบกับโครงการอื่นไหมเดินทางสะดวกมากน้อยยังไงแบบนี้แหละครับคุณก็จะเริ่มชั่งใจมากขึ้นคิดไต่ตองเอาเหตุผลมาร้อยเรียงจะซื้อดีไม่ซื้อดีแพงไปไหมเราพร้อมหรือยังเงินเรามีพร้อมอะไรแบบนี้แหละครับโอกาสที่เขาจะปิดการขายได้มันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณรู้หลักการข้อนี้ว่าคนจะตัดสินใจซื้อของด้วยอารมณ์เสมอคุณก็ต้องใส่เรื่องอารมณ์เนี่ยลงไปในสินค้าที่คุณขายยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณขายเสื้อผ้าคุณก็ต้องบิ้วหรือทำให้คนซื้อเขาเห็นครับว่าคนซื้อใส่ออกมาแล้วจะสวยแบบไหนจะสวยแบบนางแบบใส่ไหมจะสวยแบบในรูปหรือใส่ไปในโอกาสอะไรพยายามสร้างจินตนาการให้คนซื้อเนี่ยจินตนาการไปร่วมกันกับเราขายที่ตัวอารมณ์แล้วเราจะมีโอกาสปิดการขายได้มากขึ้นลองเอาเทคนิคเรื่องการบิ้วอารมณ์ครับไปใช้กับสินค้าคุณดูนะครับโค้ชบีรับประกันเลยว่าคุณจะขายดีมากขึ้นแน่นอน
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์